เหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
สร้างเอาสร้างเอาเลย
มันเอาโรจิออกแล้ว
เฮ้ยอาจจะมีประเด็นตรงนั้น
ระวัง
มีวางมีวางอะไรไหม
ไม่มี
โอเค น่าจะเยอะแหละเพราะว่ามันเป็นปะทะกัน
เฮ้ยมันวิ่งไปทางธงเรา
ครับคอยดู เหยียบไม้เหรอเห็นไม้หาย
ใช่ใช่โดนไม้โดนไม้
โอ้โหสวยจัด
ดาวไหม
ดาวดาวแล้วดาวแล้ว
มาคนเดียวแล้ว
พี่ปิดจะเช็คพวกนั้นล่ะ
อื้อหือ
เอาไปเช็คด้านหน้า
ครับ
มันยิงมาจากตรงไหนอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะด้านหลัง
แทงเราปะ แทงเราแทงเรา เจอแทงใครไม่รู้ ยิงอะไร
เค ดี เอ็ม ในบ้านเหมือนมีแฮป ผมไม่ชัดนะผมส่องกล้องอยู่ มีแฮป confirm คนวิ่งออกมา
บ้านไหนอะบ้านอ๋อ
ก็ว่าอยู่เข้าหลังผมได้ไงวะ
อ่าเรดิโอก่อนดีกว่าผมคิดว่า
ผมก็คิดงั้น
เรียบร้อยมันตายแล้ว
ผมไม่มี squad ไหนดันเลยอะ
ผมไม่ห้าเขากันอยู่นี่
ผมว่าเรดิโอเขาอยู่ในบ้านเลย
เออเดี๋ยวลองลองไล่เข้าไปดู มันมีป่าน้อย
พี่วิทย์เจอไหมมันวิ่งมาจากทางพี่นะ
เจอเจอผมเจอเจอผมจัดไปหมดแล้ว เอ้ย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 ใจเย็นพี่
ผมได้ยินเสียงรถนะ แทงด้วย
มันข้างว่ะ มันแบบว่ามึงจะลื้อไปถึงไหน
<laughs>
โคตรข้างอะ
ไม่นะ รอรอ
อืม
ผมรู้ไม่ต้องไม่ต้องรีบนะรอรอรอเดี๋ยวมันเกิดมา
โอ้โหผมตายมันเป็นรถอะไรอ่ะ
เหลืออีกสองร้อยวิอ่ะ
แล้วติงไม่ต้องเข้าแหบนะวิ่งวิ่งหาเรโอเลย
ค่อยๆเล่นเลย ต้องรีบ
ในแหบไม่มีเรโอ
ทราบ ผมกำลังไถขึ้นไปอยู่
ยังเดี๋ยวมันก็เดินมา มันมาแล้วมันมาแล้ว เดินมาแล้วเดินมาเทคแล้ว อยู่ศพเลย ยิงซ้ำศพผม
คุณเคดีเอ็มเดี๋ยว เกิดรถเลยเดี๋ยวเราขับรถไปด้วยกัน
เฮ้ยรถจีมาอีกคัน
โอ้
กำลังวิ่งไปทางแรลลี่เรา
ยโดนเตะ
หมอสู้ได้หมอสู้ได้ หมอสู้ไม่ได้แล้ว
สัตว์
เฮ้ยมันมันแผลอยู่มันมันแผลอยู่ มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันแผลอยู่ หรือว่าจ่ามันแผลวะ
เหมือนมันจะสร้างไปสร้างแหบที่เดิมนะรถมันเข้าป่าที่เดิมเลย
อีกแล้ว